สวัสดีค่ะผู้โดยสารทุกท่าน ขณะนี้ท่านกำลังได้รับบริการจาก airline ของเรา หากท่านสนใจในบริการพิเศษ สามารถติดต่อที่แอร์โฮสเตสได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็กลับมาอีกแล้วเนาะ วันนี้กลับมาเจอกันในคลิปของ สายการบินนะคะ เป็นเรื่องราวของสายการบินสายการบินหนึ่งนะคะ ที่เป็นสายการบินเล็กๆ แล้วมีแอร์โฮสเตสเพียงแค่ 4 คนเท่านั้นค่ะ และเนื่องจากว่าเศรษฐกิจเนี่ยตกต่ำเป็นอย่างมาก พวกเธอเนี่ย ก็เลยต้องมีบริการพิเศษบนเครื่องค่ะ ถ้าทุกคนสนใจจะไปฟังกันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ของเราให้ด้วยนะคะ เปิดเรื่องมาด้วยมีแอร์โฮสเตสทั้งหมด 4 คนนะคะ ได้มีการสัมภาษณ์ว่าพวกเธอเนี่ยทำงานมาแล้วก็เนื่องด้วยเศรษฐกิจที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็มีสายการบิน low cost มากมายเนี่ย ผุดขึ้นมาทุกวันทำให้พวกเธอเนี่ยถูกลดรายได้จากบริษัทนะคะ และบริษัทเนี่ยก็ใกล้จะล้มละลายแล้วด้วย ซึ่ง 4 คนที่จะมาพูดถึงเนี่ยหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเอมินะคะ หรือทุกคนรู้จักกันในนามเอมิจังนั่นแหละค่ะ เอมิจังเนี่ยเป็นแอร์โฮสเตสที่เพิ่งมาทำหน้าที่ได้เพียงไม่นานนะคะ และเธอเนี่ยก็พร้อมที่จะสู้มากๆที่จะบริการทุกคนนะคะ ไม่แพ้พวกพี่ๆแอร์โฮสเตสที่ทำงานกันมานานเลยค่ะ หลังจากที่พวกเธอทั้ง 4 คนโดนสัมภาษณ์กันแล้วนะคะ อย่างแรกเลยทั้ง 4 คนก็ได้มีการออกมาพูดนะคะว่า หากผู้ใดสนใจที่จะใช้บริการ พวกเธอเนี่ยมีการดึงกระโปรงขึ้นนะคะ แล้วก็ให้ผู้โดยสารเนี่ยสามารถดูหรือว่าจับสินค้าที่เธอเนี่ยจะใช้บริการให้ดูได้นะคะ ซึ่งเธอเนี่ยก็ต้องบอกคุณสมบัติของเธอด้วยนะคะ เช่น มีส่วนสูงเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่ ขนาดหน้าอกเท่าไหร่นะคะ หลังจากนั้นทั้ง 4 คนเนี่ยก็ได้มายืนกันตรงด้านหน้าผู้โดยสารค่ะ ซึ่งพวกเธอเนี่ยก็เลือกที่จะบริการผู้โดยสารด้านหน้าก่อนนะคะ เนื่องจากว่าเป็นผู้โดยสาร First Class ค่ะ ซึ่งคู่แรกนะคะก็ได้ตัดมาที่เอมิจังนะคะ เธอเนี่ยเดินเข้ามาหาผู้ชายคนนึงพร้อมกับบอกว่าตัวเธอเนี่ยเป็นมือใหม่นะคะ เพิ่งมาทำงานนี้ครั้งแรก ก็ขออภัยด้วยถ้าเธอเนี่ยยังบริการได้ไม่ดีเท่าพี่ๆนะคะ และแน่นอนค่ะว่าเหตุการณ์หลังจากนั้นก็คือทุกคนได้มีการบริการอย่างถึงใจเลยนะคะ ซึ่งบริการพิเศษของสายบินนี้นะคะทำให้รายได้เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากค่ะ ทางฝั่งสายการบินนะคะ ก็เลยตัดสินใจให้แอร์โฮสเตสทั้ง 4 คน ไม่จำเป็นต้องใส่ยูนิฟอร์มค่ะ เพื่อเป็นการสะดวกแก่ลูกค้านะคะ ที่จะสามารถมองหรือว่าจับสินค้าที่พวกเธอเนี่ยต้องการที่จะบริการได้เลยค่ะ และแน่นอนนะคะว่าหลังจากที่ลูกค้าเนี่ยขึ้นมาบนเครื่องหมดแล้ว พวกเธอเนี่ยก็ได้มีการเสิร์ฟน้ำชา เสิร์ฟกาแฟนะคะ โดยที่พวกเธอเนี่ยไม่ใส่เสื้อผ้าอะไรเลยค่ะ แต่ว่าเหตุการณ์ไม่ดีก็เกิดขึ้นนะคะ เมื่อมีผู้ชายคนนึงเนี่ยเขาเนี่ยดันเมามากๆค่ะ และเขาเนี่ยก็เสียงดังไปหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเจรจาต่อรองยังไงเนี่ย ชายคนนี้นี่ก็ไม่ยอมเลยค่ะ เขาเนี่ยต้องการที่จะดื่มเบียร์อย่างเดียวเลย ฝั่งแอร์โฮสเตสนี่ก็เลยบอกว่า ถ้างั้นเนี่ยเปลี่ยนจากดื่มเบียร์เป็นดื่มอย่างอื่นดีไหมคะ และเธอเนี่ยก็ได้เสนอบริการพิเศษไปค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าบริการพิเศษของแอร์โฮสเตสที่ทำงานมาอย่างเชี่ยวชาญของที่นี่นะคะ ก็สามารถทำให้คุณลุงคนนี้เนี่ยหมดเรี่ยวหมดแรง แล้วก็สามารถนอนเงียบๆโดยที่ไม่รบกวนผู้โดยสารคนอื่นได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตัดภาพมาที่มีผู้โดยสาร first class ท่านหนึ่งนะคะ ตัดสินใจที่จะจ่ายหนักมาก โดยการที่จะขอใช้บริการพิเศษถึง 2 คนด้วยกันค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าการบริการของแอร์โฮสเตสคนใหม่กับการบริการของแอร์โฮสเตสที่ทำงานในสายการบินนี้มาตั้ง 21 ปีนะคะ สามารถรู้ได้เลยว่าเธอเนี่ยถึงใจขนาดไหนค่ะ ซึ่งผู้โดยสารท่านนี้นะคะ เขาเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ แค่นั่ง แค่นอน แอร์โฮสเตสของเรานี่ก็บริการให้สุดความสามารถจริงๆค่ะ และก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการบริการพิเศษของสายการบินนี้ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคน ถ้าหากว่ามีบริการพิเศษแบบนี้เนี่ย ทุกคนจะซื้อกันหรือเปล่าคะ แล้วยิ่งถ้าแอร์โฮสเตสน่ารักแบบนี้ด้วย มันก็คงเป็นการตัดสินใจที่ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ